เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเองรัชชาวันนี้อยู่เกม Fate/grand order กับการเปิดกาชากันอีกแล้วเหรอคือ ผมอยากได้มูซาชิอะ ทำไมผมไม่เปิดตั้งแต่ทีแรกอะเหรอผมเพิ่ง มาเอะใจว่าอีกไม่กี่วันนางจะหมดแล้วอะดิ แล้วบันนี่ผมก็อยากได้นะเนี่ยบันนี่เนี่ย เอาไงดีอะ ชีวิตผมนี่แบบโคตรสับสนวุ่นวายกับ2ตัวนี้ ผมเลยคิดว่าผมจะเปิด มุซาชิ 30 เพชรส่วนที่เหลือ ticket เนี่ยผมก็จะเปิดตู้นี้ไป มาดูกันดีกว่าว่า เธอจะออกมาหรือเปล่า ไป กัน ไม่มี loading ชีวิตฉัน เอ้ยจ๋าเปิดมา3วง Assassin ร้อยหน้าว่ะ ฮัสซันร้อยหน้าซึ่ง ผมมองว่า ดวงเริ่มแย่แล้ว จัดไปอีกหนึ่งใบเป็น ซัมเมอร์เอมะ นี้ก็ได้มาทุกรอบอะนะ โหตอนนี้ยังไม่ถึงการันตีนะทุกครั้งที่สุ่ม10ครั้งจะมีการันตี1ใบก็คือ การ์ดสีดาวนะแต่ไม่ใช่สีดาวตัวดิ CE อ่ะ แคสเตอร์ ผมข้ามได้เลยไหมเนี่ยกาชาเนี่ย ไม่ผมจะไม่ข้ามผมเชื่อมั่น ออกมาเถอะ มุซาชิน่ะ แลนเซอร์ อะไรเฮกเตอร์คุง ทำไมมันไม่ออกมาวะ อย่างน้อยแบบ4ดาวก็ได้นะผมก็โอ้ อ๋อไอ้คุคุลิน นี่มันหมาคูเวอร์ชันผมยาว ผมว่ามันจะนานเกินไปหรือเปล่า กดเลยแล้วกันมันช้าแล้วเนี่ย มีวงเดียวจบละ จบละเฮ้ย วงเดียว3วงได้ไหมขอ3วงทีอะCE หมดเลย กาชา นี่มันตู้นี้ดีกว่าตู้นี้ผมเล็ง4ดาวตัวด้านหลังเอาไว้นะ คืออาร์เทเรียผมก็อยากได้นะแต่ผมอยากได้ด้านหลังมากกว่าไปเลยก็ดีกว่าไป เปิดมาใบแรกไร้ค่า summon รัวๆ20ใบเลยเนี่ย ไม่มีรวมได้ไงวะ โอ้โห20ใบ ผมว่า20ใบนี่มันต้องเร่งความเร็วกันหน่อยแล้วแหละ เฮ้ยวงนี้อาจจะมีลุ้นก็ได้นะเว้ย มีลุ้นไหมเฮ้ย3วงว่ะ ผมว่ามันต้องมา มาสเตอร์ ยาดีว่า ไรประโยชน์ หรือว่าวงนี้จะมีลุ้นวะ เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้ว มาแล้ว โอ้โหมันชัดเจน Ruler Altria Pendragon มีกำลังใจในการเล่นอีเวนต์เลยว่ะ มาใบ <laughs> ซูด
カジノキャメロットのオーナーにして
โอ้โห
無敗のディーラーアルトリア限界しました。
สุดยอด ผมมีกำลังใจเล่นแล้วอ่ะ
あ
คือใน tier list นางแบบค่อนข้างจะกากเลยนะ
あ、はい、夏の装いです。
แต่ใครสนล่ะ
実。
ผมสนอะไรล่ะ ผมไม่สนหรอก เอาล่ะ เอาเลยครับก็ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้แหละไปละบาย